ทุกคนมีกรรมเก่าทั้งนั้นแหละ ที่เราต้องเกิดมา มีหน้าตาแบบนี้เกิดมาเป็นคนอย่างนี้นะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเกิดมา รวยเกิดมาจน เกิดมาหน้าตาดีหน้าตาไม่ดีเลย อันนี้เป็นผลของกรรมเก่า แต่ว่าจุดสำคัญนะเมื่อมีกรรมเก่าส่งผลมา ให้เราเจอสถานการณ์ปัจจุบันนะ เราจะต้องทำกรรมใหม่ที่ดีนะ ถ้าเราทำกรรมใหม่ที่ดีนะ อนาคตเราก็จะดี ถ้ากรรมเก่าส่งผลมาไม่ดีแล้วเราก็ทำตัวไม่ดีอีกนะมันก็ยิ่งย่ำแย่เข้าไปอีก อย่างบางคนกรรมเก่าไม่ดีนะเกิดมาลำบากยากจนเป็นกำพงกำพร้าอะไรเนี้ย แต่ว่าไม่ปล่อยชีวิต ยอมจำนนนะไม่ยอมจำนนกับโชคชะตา ต่อสู้ขยันขันแข็งทำมาหากินนะ รู้จักหาช่องทางรู้จักคบคน ที่จะแนะนำ การทำมาหากินที่มีประโยชน์ได้นะ ชีวิตของเขาก็ดีขึ้นเห็นไหม อิทธิพลของกรรมเก่าอิทธิพลของดวงดาวนะทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ มันทำได้กับคนที่งอมืองอเท้า นะเพราะฉะนั้นดวงดาวต่างๆทำอะไรชาวพุทธเราไม่ได้นะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปวิตกเลย ปีนี้จะชงกับปีไหนอะไรเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญ ดาวดวงนั้นจะมาอยู่ตรงนี้ดวงนี้จะไปอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร มันสำคัญอยู่ที่การกระทำของเราเอง ถ้าเรา เกิดมายากจนเห็นไหมเราก็ทำกรรมที่ทำให้ร่ำรวยได้พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ สอนให้รู้จักทำมาหากินสอนให้รู้จักเก็บออมนะ สอนให้รู้จัก ลงทุนสอนให้รู้จักใช้จ่ายเนี่ยแล้วก็สอนให้ รู้จักคบคน เราคบคนไม่ดีก็พาเราหายนะนะ ชวนกันไปทำกิจการ ที่เสียหาย เนี่ยธรรมะของพระพุทธเจ้านะ มันแก้ปัญหาได้จริง นะอยู่ที่การปฏิบัติตัวของเราถ้าเราปฏิบัติจริงจัง นะชีวิตเราไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไร นะแต่ปัจจุบันเราทำให้ดีอนาคตเราก็จะดี งั้นชาวพุทธเราจะไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาเราจะไม่เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตนะ พรหมอยากลิขิตก็ลิขิตไป นะแต่ว่ากรรมนะลิขิตเหนือพรหมอีก นะ